โอ้ยเมื่อยสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ โอเคขอชิวๆหน่อยนะครับ อี พี นี้ก็ จะ มาเป็นรถ Mini โฟร์ Wheel นะครับที่ อืมแต่งแล้ว อยู่ใน กลุ่มรถ อะไรดี Standard แล้วกันนะครับ คือคืออย่างนี้เกริ่นนิดนึงคันนี้นะครับเป็นรถมอเตอร์หน้านะฮะซึ่งผมเนี่ย คอนเซปต์เนี่ยก็คือ มันอยู่ในรุ่น Standard นะครับแล้วก็ธีมของตัวรถเนี่ยก็จะออกเป็นสีแดงนะ ก็คือจะคล้ายๆกับหน้ากล่องก็คือ body สีน้ำเงินล้อสีแดงอุปกรณ์ก็เลยจะแบบล้อสีแดงแต่ว่าเป็นล้อแบบล้อกลางนะครับหรือว่าล้อเล็กที่เป็น low profile นะคือยางบาง แต่จริงแต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกกันล้อกลางนะแต่จริงมันคือล้อเล็กนะแต่ low profile เอ่อ ตัวนี้เนี่ย ในบ้านเราเนี่ยนะครับ กติกาของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเล่นกันสามตัวนะ Open Box Standard แล้วก็ J Cup นะครับซึ่งไอ้ Japan Cup เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นทั่วโลกกันแหละแต่บ้านเราเพิ่มมาอีกสองรุ่นคือ Open Box กับ Standard ทีนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีนะแต่เขาไม่เรียก Standard เขาเรียก B-Max นะครับก็แต่งเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันจะต่างก็คือตัวมอเตอร์เนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์แบบอะไรก็ได้ก็คือแบบที่มันที่เป็นของลิขสิทธิ์ Tamiya นะมอเตอร์ใส่ซีรีส์ไหนก็ได้แต่บ้านเราจะได้แค่ไลแดดนะครับ อันนี้ที่เห็นต่างชัดๆนะ ส่วนอื่นก็คล้ายๆกันนะก็คือแบบ ตุ้มเขาก็จะเป็นสไลด์อะไรเงี้ยนะครับจะไม่ใช่แบบคานตบนะ ก็คือ เหมือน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 แต่บ้านเราเลยอ่ะคล้ายๆกันเลยอ่ะไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ โอเคกลับมาที่ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเดิมๆก็คือตัวนี้นี่ นี่คือ Open Box นะครับเดิมๆแล้วก็ ถ้าแต่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แตกต่างกันยังไง คือยางเนี่ยขนาดยางประมาณยี่สิบหกมิลนะเท่ากันนะครับกับตัวนี้เลยแต่เราจะเห็นว่ายางเนี่ยของตัวเนี้ยส่วนของยางเนี่ยมันจะมีความหนามากกว่าตัวนี้ ตัวนี้ยางมันจะบางนี่ยางจะหนานะครับ ต่างกันยังไงคือยางเนี่ยมวลของยางเราต้องรู้เราเรารู้กันอยู่แล้วว่ายางเนี่ยมันมีมวลใช่ไหม แล้วยางเนี่ยมันมีความกระเด้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำให้ตรงนี้มันน้อยลงการกระเด้งมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยเพราะสนามในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นสะพานเป็นจัมป์อะไรเงี้ย ยางยิ่งมวลเยอะเนี่ยยิ่งเด้งง่ายนะครับเขาก็เลยจะมาใช้เป็นยางที่มวลมันน้อยกว่าก็คือยางมันบางนั่นเองนะครับ อย่างที่สองคือยางตัวนี้มันเป็นยาง super hard ก็คือยางที่ค่อนข้างจะแข็งอันนี้ยางจะนิ่ม นะครับกดจิกได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ยางมันจะแข็งนะครับ นี่เรื่องยาง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเนี้ยเป็นตะไก่นะครับ ที่ล้อเนี่ยเขาจะเรียกเป็นตะไก่นะครับ ที่เป็นบูทตรงล้อ อันนี้ก็ใส่เป็นลูกปืนแล้วนะครับ เป็นลูกปืนล้อ หน้าหลังเลย เกียร์นะครับ ตัวนี้จะให้ให้มาเนี่ย ผมดูตัวนี้ให้ให้ดูตัวนี้ เนี้ยเป็นเกียร์สีดำนะครับ ขณะที่ตรงนี้เป็นสีน้ำตาล ส่วนชุดนี้ มันจะเป็นเฟืองแต่ง เป็นเกียร์ สามจุดห้า ต่อหนึ่ง แล้วก็ข้างในมีลูกปืน แบบนี้นะครับ ดียังไง สามจุดห้า ต่อหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีรอบที่มันจัดกว่า ความหมายก็คือแบบมอเตอร์หมุนไป สามจุดห้า รอบเนี่ย นะครับ ล้อหมุนหนึ่งรอบ นะครับ ขณะที่ตัวนี้ต้องหมุนสี่รอบ มอเตอร์หมุนสี่รอบ ล้อถึงหมุนหนึ่งรอบ ฉะนั้นตัวนี้รอบจะจัดกว่าก็คือมีความเร็ว เขาเรียกว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย มันจะมากกว่าตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า ตัวนี้อัพเพลานิดนึง เพลาตัวนี้เดิมๆเป็นเฟืองขาวใช่ไหม เราก็มาเปลี่ยน ใช้เป็นเฟืองแปดที่เป็นสีม่วงตัวนี้แทน คือคือมันจะช่วยให้ลดจุดหมุนตรงเนี้ย ให้มันแบบสึก ให้มัน อ่า เขาเรียกนะ จุดเสียสีตรงเนี้ย ให้มันน้อยลงมาหน่อยนึง ก็น่าจะทำให้ smooth ขึ้น คิดว่านะ โอเค ก็ทำทั้งหน้าหลังนะครับ อืม มีอะไรอีก อ่า ปึ๊บ ไปด้านหน้าแล้วกันเนาะ กันชนหน้ากับกันชนหลังครับ มันเป็นเซตซื้อมาเป็นชุดนะครับ มันกันชนหน้าเนี่ย มันจะเป็นกันชนของพวกฟูลี่นะครับ ส่วนกันชนหลังเนี่ย ผมว่ามันเหมือนของพวก เอ อาร์ นะ อันนี้ผมไม่รู้รายละเอียด ประเด็นคือมันมัน match กับตัวสี body ไง ก็เลยเอามาใช้นะครับ แล้วก็ roller ไอ้เจ้า roller เนี่ยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยใช้ เก้า มิล ข้างหลัง สิบเก้า มิล ข้างหน้าเนี่ย เก้า มิลที่มันต้องเป็นเหล็ก อ่า อันนี้ผมพูดรวมๆนะ คร่าวๆนะครับ คนอื่นอาจจะไม่เหมือนผมเลยเนี้ย แต่ว่าผมผมเนี่ย ก็คือข้างหน้าจะเป็นเหล็ก เก้า มิล ทีนี้ roller เนี่ย เราจะสังเกตว่า รถส่วนใหญ่ที่ทำกันเนี่ย โลหน้าเนี่ย มันจะอยู่ประมาณกึ่งกลางล้อนะครับ ประมาณตรงกลางของล้อ แต่ว่า คำถามคือทำไมต้องเป็นแบบนั้น คือถ้า roller เนี่ยมันอยู่ต่ำลงมากว่ากึ่งกลางล้อเนี่ย เวลารถวิ่งเนี่ยนะครับ roller เนี่ย รถมันจะมีการตะแคง ถ้า roller อยู่ต่ำมากนะ มันจะตะแคง ตะแคงได้ง่าย พอมันตะแคงได้ง่ายรถมันจะคว่ำนะครับ พอรถคว่ำเสร็จวิธีการแก้ อ่ะ ใส่เสา พอใส่เสาตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย อาการตะแคงเนี่ยนะครับ อาการตะแคงมันจะน้อยลง เห็นไหม เพราะมันจะติดเสา มันจะติดตรงนี้ ball cap ฉะนั้นถ้าเสาเนี้ยสูงมาก ก็จะกันคว่ำได้มาก สูงน้อยก็กันคว่ำได้น้อยนะครับ ทีนี้ แต่เนื่องจากเวลาอันเนี้ยที่ผมเอาเอาความสูงไว้แค่เนี้ยมันเป็นอย่างนี้ เวลาเรารถวิ่งเนี่ยนะครับ มันจะมีอาการพลิกใช่ไหมถ้าเราอยู่ต่ำข้างล่างมากอ่ะมันจะพลิกไว พอมันพลิกไวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้ตัวเนี้ยทำงานได้ไวขึ้น ฉะนั้นเวลาโค้งเจอสนามโค้งเยอะๆมันจะวิ่งช้า ผมก็ย้ายมันขึ้นมาข้างบน พอย้ายขึ้นมาข้างบนเนี่ยไอตัวเนี้ยทำงานน้อยลงพอตัวนี้ทำงานน้อยลงเนี่ยความสูงตรงเนี้ยเราไม่ต้องมากละเราก็เตี้ยลงมาอีกหน่อย มันก็จะคือรถเนี่ยมันจะไม่ไม่มีการพลิกฉะนั้นมันก็วิ่งเข้าโค้งได้ตัวบนก็ทำงานน้อย ตัวบนเหมือนเหมือนค้ำเอาไว้ไกลๆคล้ายๆเบรกอะนะครับให้มันชะลอเพราะว่าตัวบนเนี่ยมันหมุนไม่ได้นะไอ้เครื่องที่หมุนเนี่ยคือตัวล่างนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนความสูงตรงนี้ถ้าสูงมากก็มั่นคงสูงน้อยกว่าพลิกก็มี แต่ว่ามันก็ต้องแลกกันคือถ้าสูงมากเนี่ย มันก็มั่นคงนะมันอยู่รางแต่ว่ามันพลิกง่ายมันมันมันจะช้าเวลาโค้งเพราะว่าอะไรยิ่งมันสูงมากมันยิ่งทำงานเยอะเพราะตัวนี้มันมันสูงมันสูงน้อยเนี่ย องศาเวลาที่มันเอียงเนี่ยมันต้องเอียงเยอะมันถึงจะทำงานแต่ถ้ามันสูงมากๆเอียงนิดเดียวมันทำงานแล้วนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเอาความสูงพอประมาณก็คือดูดูจากอาการรถตอนวิ่ง กะไว้เนี่ยก็คือประมาณเซนหนึ่ง ซึ่งเวลาวิ่งโค้งต่อเนื่องเนี่ยไอตัวนี้มันยังไม่ทำงาน แต่เวลาที่แบบโค้งแรงๆมาเลยเงี้ยวิ่งเร็ววิ่งทางตรงมายันอัดยาวๆมาแล้วโค้งเลยเนี่ยมันจะทำงานอยู่นิดเดียว มันก็จะดีกว่านะครับคือการพลิกเราอยากให้มันทำงานแค่นั้นเองส่วนโค้งต่อเนื่องอ่ะให้มันไม่ต้องทำงาน ก็เอาความสูงไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อมา ตรงกลางรถนะครับคือ วิเอ่อตัว เอฟ เอฟ ไม่ใช่ F เอฟ เอ็ม Chassis นะครับ Super เอฟ เอ็ม Chassis เนี่ยปีกข้างเนี่ยเขาจะไม่ใช่รถไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ๆฉะนั้นเนี่ยมันจะมีรูอยู่สองรูเนี่ยใกล้ๆกันทำให้ไม่สามารถที่จะติดไอ้กาดข้างๆได้ คือติดได้แต่มันติดได้น็อตแค่ตัวเดียว วิธีการแก้ก็คือเรา เอาน็อต มาล้างหัวท้ายไว้ก็คือเหมือนมันค้ำมันไว้ให้มันขยับได้น้อยที่สุดนะครับ เนี่ยมันจะขยับได้แค่นี้ พอมันขยับได้แค่นี้อ่าผลของการที่แบบวิ่งแล้วมันจะหลุดมันก็จะไม่มีอาการแล้วก็เราจะควบคุม จุดที่ slide damper มันทำไอตัวไซไอตัวเนี้ย slide damper เนี่ยมันทำงานได้เพราะว่าถ้าเราควบคุมไม่ควบคุมตัวเนี้ยมันพลิกไปพลิกมาเนี่ยอยู่มาอยู่หน้าบ้างท้ายบ้างโดยที่ไม่มีการลังไว้แบบเนี้ย น้ำหนักตุ้มตอนนี้ทำงานเนี่ยเราก็จะคุมอาการของตุ้มไม่ได้นะครับ อ่ะอันเนี้ยก็จะเซตไว้ประมาณนี้ ทีนี้อันเนี้ยจำเป็นต้องมีไหมเนี่ยมันต้องดูสนามนะครับว่า วิ่งแล้วมันโอเคไหมถ้ามันโอเคไม่มีก็ได้แต่ถ้าวิ่งแล้วมันไม่โอเค คือหน้ามันลงช้าไปเอาตัวนี้เข้ามาช่วย อันนี้คือสไตล์ผมนะเอาหน้าเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ยข้างหลังเนี่ยผ้าเบรกผมไม่ได้ใช้ คือความเร็วรถคันนี้ผมทำมันไม่ได้เร็วมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยผ้าเบรกไม่มี แต่ถ้าเอาไม่อยู่ก็ติดผ้าเบรกเพิ่มแค่นี้เอง ไปเซตเอาหน้างาน ส่วนข้างหลังก็คือใช้เป็นเบรกใหญ่นะครับ หน้าเป็นเบรกไม้ติมหลังเบรกใหญ่ ที่ใช้เบรกใหญ่เพื่อที่เราจะได้ตัดปัญหาเรื่องของ roller ไม่ให้แบบกันชนไอตัวเบรกเนี่ยมันชนกับ roller นะครับ ส่วนตุ้มหลัง ตุ้มหลังผมใช้เป็น heavy นะครับจะเป็นตัวที่ตุ้มเป็นตุ้มใหญ่นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะมีน้ำหนัก เพราะว่าหลังรถมันค่อนข้างจะเบา เวลาเราวิ่งอ่ะ คือตัวนี้ผมไม่มีกันแขวนไง เวลาเราวิ่งเนี่ย ถ้าหลังมันลอยเยอะๆ เวลาที่มันลงมันลงไม่ทันเนี่ย มันลงไม่ลงไม่ลงไม่ลงในรางพอดีอ่ะ อย่างจังหวะที่กระโดดไปอ่ะ แล้วมันบินไปไกล แล้วหลังมันไปเกี่ยวราง มันจะค้างไง ผมก็เลยทำตุ้มหลังไว้เพื่อให้มันลงมาไวขึ้น ไม่ให้มันไปเกี่ยวราง เพราะว่าไม่ได้ใส่กันแขวนไงตัวนี้ คือถ้ามีกันแขวนมันก็อาจจะใช้ตัวนี้เล็กลงก็ได้ แต่ไม่มีก็ตัดออกก็เอาตัวนี้มาน้ำหนักเยอะขึ้นแทน ก็ลองดูครับ ลองเซตดู อยู่ก็อยู่ ไม่อยู่ก็เซตใหม่เท่านั้นเอง แต่ guideline อะประมาณนี้คร่าวๆได้อยู่ ส่วนข้างหลังเนี่ย roller ก็คือเป็นสองชั้นนะครับ ก็คือทำไมมันต้องสองชั้นใช่ไหมอย่างนี้ คือเวลารถเนี่ย อ่ะตอบตรงข้างหน้าด้วย ไอ้ข้างหน้าทำไมต้องเป็นเหล็ก ไอ้ข้างหลังเป็นอลูมิเนียม สิบเก้ามิลนี่คืออลูมิเนียมนะ เก้ามิลข้างหน้านี่คือเป็นเหล็ก เวลารถวิ่งเนี่ยปะทะจุดแรกเนี่ยคือตรงนี้ ฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราใช้เป็น roller สิบเก้ามิลที่เป็นอลูมิเนียม ไว้ง่ายคือใช้ roller ที่มันนิ่มอ่ะ เวลาที่ปะทะขอบรางเลยพวกเนี้ย ไอ้ roller เนี่ยมันจะคดได้ครับ ยิ่งวิ่งเร็วยิ่งกระแทกแรง ยิ่งคดได้ง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าความกว้างตัวนี้มันแค่ร้อยห้า รางกว้างร้อยสิบห้ามิล ความกว้างสิบมิลเนี่ย คอกแคกคอกแคกเนี่ย กระแทกบ่อยๆ roller มันมีสึกนะ ฉะนั้นเราใส่เป็นข้างหน้าเก้ามิลเนี่ย โอกาสสึกมันน้อย ทีนี้เราอยากได้น้ำหนักเบา ข้างหลังเรามาใส่สิบเก้ามิล มันก็จะได้เรื่องของน้ำหนักแล้ว ก็คือเบาลงนะครับ แล้วก็ความสูงตรงนี้ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปเหมือนข้างหน้าเลย ถ้ากว้างมากอ่ะ ความมั่นคงจะเยอะ ถ้ากว้างน้อย โค้งจะไวนะครับ อันเนี้ยวิธีการก็คือเราผมทำให้มันกว้างเยอะไว้ก่อน มั่นคงไว้ก่อน แต่ถ้ามันโค้งช้า เราก็ปรับลงมาให้ตัวเนี้ยมันน้อยลงนะครับ เพราะว่าอะไรคือตรงช่วงความกว้างตรงเนี้ยยิ่งมันมากเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ช่วงเนี้ยมันกว้างมากอ่ะ มันก็ยิ่งมีพื้นที่สำหรับที่จะเกาะรางเยอะ แต่ถ้าเราทำมันแคบลงมา พื้นที่เกาะรางมันจะน้อย เวลาโค้งมันจะไวกว่า หลักการคล้ายๆของรถก้างครับ ที่เขาเป็นสองชั้นหน้าหลัง คล้ายๆกัน คือถ้าเราตัวเนี้ยเรากว้างมากก็มั่นคง กว้างน้อยโค้งไว ก็เลือกเอา ครับ เพราะมันแบบช้าไปก็เอาปรับลงมาหน่อย ถ้ามันไม่อยู่ก็ขยายมันขึ้นนะครับ ก็เลทเลทประมาณนี้เอาลองกันดู โอเค ทีนี้ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกอ่ะ ไอตัว กติกา B-Max อ่ะ ก็คือถ้าอย่างตัวนี้ครับ เราเซตแบบนี้เนี่ย เราสามารถลงแข่งได้ก็คือรุ่น อ่า Standard นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ที่เราใช้เป็นมอเตอร์เหลืองนะ ลง Standard ได้เลย แต่ถ้าเราเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ เอาเป็นมอเตอร์ที่มันมีความแรงขึ้น เช่น เอ่อ อะไรอะ Hyper Dust อย่างเงี้ย แมท เอ่อ แมทดัต แมทดัตไม่แน่ใจมีหัวเดียวไหม ผมลืมไปละ Hyper Dust Spin Dust อะไรพวกเนี้ย Spin Hyper Power อะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปลงรุ่น B-Max ได้นะครับ เพราะเท่าที่ผมเห็นกติกานะ แต่ว่าเนื่องจากบ้านเราผม ยังไม่เห็นความชัดเจนว่ามันมีการคิดแค่ไหนอะนะ แต่ก็ ก็มี มีบางสนามเริ่มจัดแข่งแล้ว ก็แนะนำให้ดูกติกาของแต่ละสนามดูนะครับ เพราะอย่างที่บอกมัน มันไม่ได้ ไม่ใช่กติกาสากลน่ะ มันเป็น กลุ่มมากกว่านะครับ ถ้า J เนี่ยมันจะสากลกว่า แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย Standard หรือว่า B-Max ก็มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ แตกต่างปลีกย่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไปดูที่กติกาที่เราจะไปลงแข่งก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะสำหรับคนอยากเล่นที่เข้ามาเล่นใหม่แล้วไม่มีสนามเล่นนะ อ่า สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมแนะนำร้านให้ไปเล่นนะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ว่าไปเล่นที่ร้านไหนได้บ้าง คือมีทั้งกรุงเทพและปริมณฑลต่างจังหวัดนะ อ่า อย่างสุราษฎร์เงี้ย ภูเก็ตก็มีนะ อ่า เชียงใหม่เงี้ย เอ่อ อะไร ขอนแก่นเงี้ย มีนะ สนาม ฉะนั้นก็ถ้าจะถามว่าตรงไหนยังไงก็มาทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับ มี มีให้เล่น มีให้ลงนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่า เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดประเทศไทยเนี่ย น่าจะครอบคลุมประมาณครึ่งนึงเลยนะ เพียงแต่ว่าบางที่เราแบบเขาไม่ได้ลงข้อมูลไว้ไง อืม บางที่ก็เป็นสนามแบบปิดอะไรอย่างเงี้ย บางที่ก็เป็นสนามเปิดเป็นร้านเลยก็มีนะครับ บางที่เขายังไม่มีสนาม แต่ว่ามันมีคนเล่นที่มีสนาม ก็เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้ว่าคุณจะไปเล่นกับใครนะ คือกลุ่มคนเล่นเนี่ย คือเราไม่ได้แบบ คือ เขาเรียกอะไรเดีย เราเป็นกลุ่มมิตรภาพนะ เล่นกันก็ เอ่อ มาแชร์แชร์กันได้อะไรเงี้ย เออ ผมก็ไม่รู้จะเรียกคำไหน ก็คือเราสามารถไปแชร์ที่เล่นกับเขาได้อะนะ ก็ถามมาแล้วกัน จะได้ตอบเป็นเคสเคสไปนะครับ ส่วน เอ่อ อะไหล่ต่างๆนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งแท้ทั้งเทียมนะ ก็ผมก็ยังแนะนำนะว่าถ้ามีงบเล่นแท้นะครับ ไม่มีงบก็เล่นเทียมไป แต่ว่ามันก็จะมีปัญหานะครับ เวลาคนเล่นเทียมอ่ะ คือหนึ่งละของคุณเวลาไปขายต่อมันไม่ได้ราคานะครับ สองคือบางที่เขาไม่ให้ของเทียมลงไปเล่นนะ คุณก็ต้องศึกษาก่อนนะว่าถ้าคุณจะซื้อมาเล่นของเทียมคุณจะเล่นที่ไหน นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือเขาเรียกอะไร มัน มัน มันเป็นรถรางใช่ไหม มันเป็นรถราง มันเป็นรถที่ต้องวิ่งในรางอ่ะ ฉะนั้นถ้า ถ้าไม่มีรางเล่นมันโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะแนะนำกันประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ให้มาดูแล้วกันว่าโอเค รุ่นหนึ่งนะครับที่มีคนนิยมเล่นยังมีคนนิยมเล่นอยู่นะและก็ต้องบอกว่าไอ้มอเตอร์หน้าเนี่ย ถ้าคนเล่นสาย Open Box เนี่ยแม่งโคตรแบบ แม่งโคตร จะแบบ เขาเรียกอะไรนิยมอ่ะ คือที่ผมเห็นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนเล่น Open Box เลยอ่ะ ประมาณสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันคือมอเตอร์หน้า อาจจะเป็น เอฟ เอ็ม หรือ เอฟ เอ็ม เอ แต่มันคือมอเตอร์หน้า และรถที่เข้าชิงแม่งคือมอเตอร์หน้าครับเพราะนั้นคุณเล่น Open Box นะแล้วหวังถ้วยนะ ต้องเล่นแบบมอเตอร์หน้า แต่ถ้าเอามันๆแล้วแต่คุณเลยครับ ส่วน Standard มอเตอร์หน้าก็มีคนเล่นนะ ผมก็เลยลองทำมาดูแต่ต้องบอกว่าของผมเนี่ยคือวิ่งความเร็วไม่ได้เยอะนะครับคันนี้บอกเลยมันวิ่งไม่ไม่ได้เร็ว เอ่อแต่เอามาแต่งให้ดูเป็น guideline แล้วกัน เหลือคุณอยากจะแต่งตามข้างกล่องก็โอเคได้อยู่แต่ของแต่งมันหายากหน่อย แต่ถ้าเป็นของแต่งทั่วไปปัจจุบันก็ guideline ได้ประมาณนี้นะครับตุ้มข้างก็ทำประมาณนี้ได้อาจจะใช้เป็นชิ้นที่เป็นไซส์การ์ดไอ้การ์ดไอ้ ปีกข้างเนี่ยครับเอาเป็นตัวอื่นก็ได้นะแล้วแต่ที่จะหาได้แต่หลักๆคือต้องยึดรถได้หนึ่งรูและต้องมีเผื่อไว้อีกสองรูที่ไอ้ปีกข้างเนี่ยเพื่อที่ทำให้ ทำหน้าที่คือค้ำยันไม่ให้มันขยับ โอเคนะ ถ้าติดขัดการทำรถยังไงก็ทักกันมานะครับตอบได้ก็จะช่วยตอบนะครับ ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์แชร์การเล่นนะ โอเคครับขอบคุณนะครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อ่าฝากถึงเอ่อมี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 คนผู้ติดตามที่ถามกันมา คือรถบังคับแล้วก็กันดั้มยังไม่ได้ทิ้งนะครับเพียงแต่ช่วงนี้เล่นตัวนี้บ่อยก็อันนี้ให้ดูบ่อยหน่อยแต่เดี๋ยวรถบังคับน่าจะ น่าจะหลังวาเลนไทน์น่าจะได้ทำ เอ่อกันดั้มน่าจะช่วงเมษาพอหยุดยาวน่าจะได้ทำน่าจะเป็นการต่อพร้อมทำสีนะครับในสเกลหนึ่งต่อร้อยนะสำหรับสาวกมัวจีนเดี๋ยวไงรอกันนิดหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ